ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมอสัปปุริสสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดง อสัตตบุรุษ และ สัตตบุรุษ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มี มิจฉาทิฏฐิ มี มิจฉาสังกัปปะ มีมิจฉาวาจา มีมิจฉากัมมันตะ มีมิจฉาอาชีวะ มีมิจฉาวายามะ มี มิจฉาสติ มีมิจฉาสมาธิ บุคคลนี้เรียกว่า อสัตตบุรุษ สัตตบุรุษเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะ มีสัมมาวาจา มีสัมมากัมมันตะ มีสัมมาอาชีวะ มีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติ มีสัมมาสมาธิ บุคคลนี้เรียกว่า สัตตบุรุษ ข้อความเหล่านี้มาใน พระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า ข้อที่ยี่สิบห้า หน้าที่ยี่สิบหก พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รู้จัก มิจฉาทิฏฐิ และสัมมาทิฏฐิ เป็นอย่างไรนั่นเอง เพื่อการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว เจริญพร